ในสาสน์ของพระองค์สำหรับวันสันติภาพโลก สมเด็จพระสันตะปาปาทรงร้องขอใน3ประเด็นดังนี้ ประการแรก ดังที่พระองค์ทรงตรัสย้ำ และทรงยืนกรานในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาว่า ประเทศที่ร่ำรวยควรยกหนี้ให้แก่ประชาชนที่ยากจน
Il Giubileo
ขอให้ปีศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นโอกาสที่จะปลดภาระหนี้
sia l'occasione per rimettere i debiti,
โดยเฉพาะหนี้ที่ส่งผลกระทบ ต่อประเทศที่
specialmente quelli che gravano sui paesi più poveri.
ยากจนที่สุด ประการที่2 สมเด็จพระสันตะปาปาทรงขอให้มีการเปลี่ยนค่าใช้จ่ายทางทหารให้อยู่ในเปอร์เซ็นต์คงที่ เพื่อนำงบประมาณมาสร้างกองทุนระดับโลกในการต่อสู้กับความหิวโหย คำตอบที่
La vera risposta dunque non sono altre armi,
แท้จริงไม่ใช่อาวุธอีกต่อไป แต่เป็นการคว่ำบาตรมากกว่า
altre sanzioni.
พ่อรู้สึก ละอายใจ
Io mi sono vergognato quando ho letto che
เมื่อพ่ออ่านเจอว่าบรรดารัฐกลุ่มหนึ่ง
non so, un
ให้การผูกมัดว่าจะ ทุ่ม 2% ของ
gruppo di stati
GDP ของพวกเขา ในการซื้ออาวุธ
si sono compromessi a spendere
เพื่อตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้
il 2%, credo 2 per mille del PIL, la compra di armi, come risposta a questo che sta adesso.
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ไม่สมเหตุสมผลเสียเลย
La pazzia.
ประการสุดท้าย สมเด็จพระสันตะปาปาทรงเรียกร้องให้เคารพชีวิตมนุษย์ ตั้งแต่ปฏิสนธิจนถึงการเสียชีวิตตามธรรมชาติ พระองค์ทรงร้องขอให้ยกเลิกโทษประหารชีวิตในทุกประเทศ ด้วยท่าทีที่เป็นรูปธรรม เมื่อต้นเดือนธันวาคม ซึ่งพระองค์ได้แสดงความกังวลอย่างสุดซึ้งเกี่ยวกับปัญหานี้ วันนี้พ่อปรารถนาให้พวกลูกสวดภาวนา
Oggi mi viene
เพื่อผู้ต้องขังที่ต้องรับโทษประหารชีวิตในสหรัฐอเมริกา
al cuore chiedere a tutti voi di pregare
พ่อเชื่อว่า
per i detenuti
มีจำนวน 13 หรือ 15 คน
che negli Stati Uniti sono al corridoio della morte. Credo che sono 13 o 15.
จากนั้น 2 สัปดาห์ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาได้ประกาศผลลดโทษประหารชีวิตนักโทษจำนวน 37 คน ความคิดริเริ่มสำหรับพระศาสนจักรในการอุทิศวันแรกของปี เพื่อระลึกถึงสันติภาพ ได้เริ่มขึ้นในสมณสมัยของสมเด็จพระสันตะปาปาเปาโลที่ 6 และในปีคริสต์ศักราช 2025 นี้ เป็นวันครบรอบวันเฉลิมฉลองนี้เป็นปีที่ 58